ใครที่กำลังตามหากับ Fortuner เบนซินตอนนี้มาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ กับ Toyota Fortuner 2.7 V ขับ 2 รถปี 2018 ค่ะ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็น rare item มากๆนะคะ ใครที่กำลังมองหากับ Fortuner เอาไว้วิ่งงานนะคะ รับส่งผู้โดยสารต่างๆนะคะ อยากได้เป็นเครื่องเบนซินต้องมาที่นี่นะคะ ที่โตโต้คาร์ของเราค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับสีดำดูคมเข้มและดูดุดันค่ะ กระจังด้านหน้าเป็นตัวโครเมียมรมดำ ไฟหน้าเป็นตัวโปรเจคเตอร์ LED มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า ล้อที่ได้เป็นล้อแม็กซี่ two-tone และสภาพตัวยางโอ้โหว้าวมากๆ ใช้งานขับขี่ได้แบบสบายๆค่ะ นี่แค่โฉมภายนอก เดี๋ยวเราไปดูกับด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ มาดูกันต่อเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นโทนสีดำเฮ้ยสภาพสวยนะทุกคนนะ สภาพยังดูใหม่อยู่เลยค่ะ มีการตกแต่งเป็นแบบว่าบุหนังสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็ลายไม้สีน้ำตาลค่ะ เบาะที่ได้นี่เลยได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทรงใหญ่นั่งสบายมากๆ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ ไม่โทรมไม่ช้ำสภาพยังใหม่อยู่เลย เป็นตัว multifunction ปรับ volume ปรับโหมดได้ มีตัว paddle shift มาให้ด้วยนะคะ มีเครื่องเล่นมีเดียหน้าจอ touch screen มีตัวแผนที่แอร์เป็นระบบดิจิตอลค่ะ ที่วางแก้วเกียร์ออโต้มีโหมดการขับขี่มาให้พร้อมเลย ด้านบนก็จะมีไฟส่องสว่างเป็นรูปแบบ LED ค่ะ นี่แค่โซนด้านหน้าเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าจะนั่งสะดวกสบายขนาดไหน และสภาพจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะก็อยู่แถวที่ 2 อย่างที่ทราบกันดีเนาะ Fortuner เขาก็จะเป็นแบบว่า7ที่นั่ง 3 แถว 3 ตอนนะคะโซนด้านหลัง อยากจะบอกว่าสภาพเบาะคือแบบเหมือนไม่เคยมีใครนั่งมาก่อนทุกคน สภาพเบาะดีมาก ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดนะคะ มีตัวยึดเบาะคาร์ซีทมาให้ด้วย ตรงกลางนี่ถ้าไม่มีคนนั่งทำอย่างไรจ้าดึงออกมาเป็นที่วางแขนเป็นที่วางแก้วได้ค่ะ ด้านหลังเบาะคู่หน้าก็จะมีเป็นที่แขวนของรับน้ำหนักได้ถึง 4 กิโลกรัมไว้แบบว่าแขวนถุงกับข้าวได้อะไรแบบนี้นะคะ มีช่องเสียบไฟให้ด้วย ด้านบนก็จะมีแอร์แยกซ้ายขวาแถวที่ 2 แถวที่ 3 ปรับระดับความแรงได้นะ ตั้ง auto ได้กดปิดได้นะคะ สภาพบอกเลยว่าสวยงามตามท้องเรื่องจ้ะ กับเจ้า Fortuner เบนซินคันนี้มาพร้อมกับแอร์แบ็กรอบคัน แล้วก็ลำโพง 6 ตำแหน่งด้วยกันค่ะ ใครที่สนใจคันนี้ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 969,000 บาทค่ะ ซึ่งราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้แล้วก็เลือกกันผ่อนได้ยาวนานถึง 84 เดือนค่ะ เรามีรับประกันนะคะ เครื่องยนต์และเกียร์ครอบคลุม 247 รายการนานสูงสุดถึง 4 ปีเลย โทรมาได้เลยนะคะ กับหมายเลขโทรศัพท์ 0837777747 และ 0837777757 ค่ะ แนะนำเข้ามาชมตัวรถจริงได้ ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเราเปิดให้บริการทุกวันค่ะ และนอกเหนือจากนี้แล้ว Fortuner เรายังมีให้เลือกอีกหลากหลายรุ่นหลากหลายคัน มาจับจองเป็นเจ้าของตามความชอบตามไลฟ์สไตล์ และก็ตามกำลังได้เลยค่ะ และเจอกันได้ใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ